มาต่อ คำกลอนตอนที่เก้า เมื่อสุขทุกข์ ลุกไหม้ ในครอบครัว มันน่ากลัวตัวสั่น ยันขุมขน จะนั่งนอนร้อนใจ ดังไฟลน แต่บางคน ทนว่าดี มีพวกเอ่ย เป็นเศรษฐี เศรษฐีนี มีมากล้น เพราะว่าตน ทนทำงาน กร้านแดดฝน ไม่เกียจคร้าน งานไม่อู้สู้อดทน จึงเป็นชนชั้นมั่งมีเศรษฐีเอ่ย พอเรื่องโพโชว์ตัว ชั่วใกล้ชิด คิดเบือนบิด ปิดอำพรางทางกฎหมาย พูดปากกล้าขาสั่น จนบานปลาย ชนทั้งหลายได้ยน ชมคลิปเอ่ย พอคลอดโพโชว์หัวตัวเบบี้ เกิดโชคดีมีงานบ้านเลี้ยงคน ไม่อับอายขายหน้าหลบตาชน จะเลี้ยงจนตนยายตายจากเอ่ย ดีก็กินชั่วก็กินหมิ่นหลักธรรม พวกต้มยำทำแกงแย่งกันโกย ทั้งชั่วดีมีจนคนหิวโหย โจรขโมยโกยกอบลอบกินฟรี เป็นผู้ดีมีดีอยู่ที่พร้อม จิตนอบน้อมย่อมเมตตาทั่วธานี ใครจะมาด่าว่าหายินดี เพราะท่านนี้ มีหลักธรรมประจำใจ เห็นผู้อื่นตื่นมีเศรษฐีสุข จะนั่งลุกสุขสบายค้าขายรวย ธุรกิจจะรุ่ง พุ่งได้สวย มีคนอวยช่วยกิจการงานคล่องตัว ลำบากกายสบายจิต คิดทบทวน แล้วเชิญชวนสวนกระแส แก้นิวรณ์ ต้องประพฤติฝึกหัด ดัดการนอน ก่อนตะกอนนอนจิตติดขี้เกียจ อย่าเป็นผู้หน้าไหว้ ภายหลังหลอก พูดกลับกลอกอืออ คลอผสม อย่าได้หมายใครตอบชอบคารม เขาติชมข่มใคร อย่าได้เสริม มีคุณธรรมคำพูดนั้นถูกต้อง ผู้คนจ้องมองหามาประดับ กับองค์กรหน่วยงาน ห้างร้านรับ เข้ากำกับจับงานด้านซื่อตรง เห็นไก่แจ้แม่ลูก นั้นกุกกลัว พาลูกตัวออกคุ้ยดิน กินเช้ามืด ผู้ขยันไม่อืดอาด และยาดยืด กลัวหน้าจืดฝืดเคืองเรื่องปากท้อง เมื่อสายรุ้งพุ่งสองมองเป็นวง เปรียบเทียบองค์ทรงปราชญ์ฉลาดคู่ รู้ตื้นลึกปึกบางทางเข้าสู่ เป็นผู้รู้คู่ปราชญ์ฉลาดธรรม แมงหมาร่ามาทำรัง ตั้งบนไข่ แม้ทำได้ไม่คิด ผิดหลักการ ไฟนรกอกไก่ จะไม่ผลาญ หมาร่าพานหาญเกาะเจาะไข่แดง กิเลสนั้นมันหาเอามาไว้ มันต้องใช้ มารยามาผสม ผู้ใดเชื่อเสียรู้ ดูโง่งม ทุกระทมตรมตรอมผอมหัวลีบ เราทำดีนี้มิเท่าเขานั้นเลว ระดับเหวเปลวไฟ ใช่ไม่เห็น ถึงเขาดีมิอาจเท่าเรานั้นเป็น ใจสุขเย็นเป็นอยู่กับปรับจิตเรา เสื้อผ้าขาดญาติหายพอหาได้ แต่อย่าให้ขาดเลี้ยงดู ปู่พ่อแม่ ถ้าลูกหลานเทิดทูนบุญคุณแก่ จะดีแท้แก่วงวานลูกหลานเอ่ย อันความทุกข์ผูกปัญหาพากลุ้มใจ แต่อย่าได้ไปทำลายหมายสิ่งของ เพราะจะทุกข์เพิ่มทวีตีสมอง ควรประคองมองหลักธรรม คำอดทน มีสติตริดูคู่ปัญญา ก่อนนำมาไตร่ตรองมองเหตุผล ทำอะไรใครดี มิเผลอตน ไม่สับสนพ้นอบายใกล้นิพพาน ผู้รู้ธรรมนำประพฤติฝึกกายา เพื่อรักษามายา มากล้ำกลาย โลภโกรธหลงดงเชื้อโรค โศกไม่คลาย จะดับหายใช้หลักธรรม นำสุขเอ่ย โควิดกลายสายพันธุ์แพร่กันมั่ว เข้าฝังตัวหัวตะปุ่ม รุมกินปอด ต้องนอนคว่ำสวมสายยางครางฝืดฟอด กว่าจะถอดรอดตายหายดีเอ่ย อย่าโกหก พกลม ข่มผู้อื่น อย่าฝ่าฝืน ขืนทำไปให้ฉงน จะเกิดทุกข์เดือดร้อนหลอนผู้คน จะสับสนจนทางออกหลอกตัวเอง ทางถนนคนเดินเพลินสบาย เมื่อหญิงชายทั้งหลายไม่สืบต่อ คงจะลด หมดลงทรงไม่ก่อ ทำเป็นล้อธรรมจักรผลักหมุนเอ่ย วันสิบสามเมษามหาสงกรานต์ โยมชาวบ้านร้านตลาดไม่ขาดบุญ ต่างให้ทานการกุศล จนอบอุ่น เป็นต้นทุนหนุนกรรมทำดีเอ่ย สอนเหน็ดเหนื่อยเมื่อยมือคือทางเน็ต จนนิ้วเคล็ด ขัดยอกศอกคอล็อก ไม่เท่าผลคนสอนตอนนั่งบอก ยังได้ลอกบอกนิสัย ใช้เรียนแบบ ไฟเน็ตลนคนซนขนลุกชัน บอกสอนดันหันข้าง อ้างหนวกหู ไฟไวไฟไม่ใจ ใหญ่ไม่ดู หน้าอดสูหูตาปิด ติดไฟเอ่ย รอยไฟลน ขนหล่นสนดื้อรั้น บอกสอนนั่นหันข้างอ้างหนวกหู ไฟลูกหนู ลุกไหม้ใส่ไม่ดู หน้าอดสูหูตาติดฤทธิ์ไฟเอ่ย อย่าหลอกลิง กินขิงสิ่งไม่ดี อย่าปลุกผีตีป่าหาตัวเสือ จะเกิดทุกข์เดือดร้อน ร้อนฟั่นเฟือ เพราะหลงเชื่อเสียรู้ผู้หลอกเอ่ย เกิดเป็นไก่ไร้แม่แน่นรก เข้าซุกอกหลบบ้างต่างกับแม่ มันทั้งจิกทั้งตีหนีแทบแย่ ร้องหาแม่แก้ไม่ตกนรกแท้ อ่านคำกลอนมาตั้งแต่ต้น ให้ผู้ชมรับฟัง เอาไปคิดสิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี เพราะการกระทำมีหลากหลาย แต่ปลายทางจะถึงความเจริญหรือทางเสื่อม อยู่ที่ใช้ปัญญาพิจารณาหาเหตุผล การเดินทางชีวิตของตน ให้บรรลุจุดหมาย โดยที่มิได้ไปสู่วังวนอับจนความคิด ดังที่พูดมาพอสมควรแก่เวลา ขอยุติคำกลอนไว้เพียงเท่านี้ เจริญพร